โอ้ แกจ้ะ
มีไซส์มาแหมแล้วครับมีไซส์มาแหมแล้ว โอ้ใหญ่ครับผม โอ้ นี่มา ขอ
กำหน่อยกำหน่อย
มาอีกแล้วครับทุกท่าน โอ้โหไซส์สวยไซส์สวย โอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชม ปากันแล้วครับผมวันนี้วันเสาร์นะครับ เมื่อคืนนี้เดี๋ยวเราจะไปจอมปลา กายกันนะปลากดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาโปเก่งกันนะครับวันนี้จะไป อำเภอลี้นะครับถ้าบากินก็จะย้ายมาเรื่อยๆเดี๋ยวหาใหม่เรื่อยๆนะครับผม ยังไงฝากติดตามนะครับผมติดตามชมด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม ในช่องวิถีวันยุทธ Bay Aof like นะครับ โอเคครับ ไปครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ถึงบ้านโปเก่งแล้วครับนี่เดี๋ยวมาหาโปเก่งนะครับวันนี้มีเจ๊ปูมาเตยนะครับ อันรถอยู่นี่เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปหาโปเก่งกันโอเคครับผมตอนนี้มาหาโปเก่งแล้วครับ
ฝนตกเขายังไปอยู่ไหน
ลึกได้หรออะ
ยอมแต่ยอมแต่
วันนี้ โปเก่งกับจัดนักนะครับ ครบละ
อย่างเงี้ย
โอเคครับผม
หน้าเมียหน้าไปเลย
เดี๋ยวไปกดเดี๋ยวถังมาให้ละ โอเคครับผมลุยครับไปครับ ไปลุ้นเอาตั้งหน้าครับ โอเคครับเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับไป บ้านป่าไผ่นะครับอำเภอลี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองพอนะครับผม นี่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาลงเบ็ดก่อนครับผม ติดตามชมครับ เอาละครับโดบกาแฟแล้วครับผมโอเค พร้อมลุยครับโปรเก่งพร้อมลุยแล้วกันเนี่ย ฝนอ่อยนิดๆนะครับ โอเคครับเหยื่อของเขาก็จะเป็น ไส้ป่าเหมือนเดิมครับผม นี่อยู่ในแอปนี้
ไม่โจกสองข้างไผ่ต้มเหลือกันละ
โอเค ลุยครับผมเดี๋ยวไปลองลงพอกันเนาะ ลองลงพอก่อน เฮ้ย ลุย ชุดตะกัวนะครับ นี่นะครับขอเดียวซิงยาวประมาณ นี้นะครับ เนี่ยประมาณ เกือบไม่บรรทัดนะครับผมลองดู ลองย้อนนี่กันหรอ
วันนี้
ขอใส่ถุงมือครับเดี๋ยวมันจะกัดมือ
เอาเนี่ยนะเอาหอยย่อยหอยลงนี่ไปหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวเอานี่ออยเลยได้หรอ
ฮะ
เอานี่ออยเลยก็ได้มันถึงจะ ดูมันรู้ไปแล้วว่าเนี่ย
เออ เป็นฟิวเน็ต ผมโป้เลยเดี๋ยวเอาเนี่ย
ไส้ป่านะครับท่านผู้ชม ลองดูลองดู มาลองมารู้ครับ อันนี้ต้องมาติดแล้วครับนี่ไม่รู้แล้วหน่อยแล้วครับ ม้วนเอา มาลองพอครับผมลุยครับ โอ้ มาติดครับผม เก่งกิน โดนเหรอมาแล้วครับผมโป๊เก่ง นะ มาแล้วครับ ปลาแกนก้า ปลากดน้อย มาแล้ว โอ้ เดี๋ยวมันลุ้นของเขาต่อครับ ดูที่แสงสีเขียวๆนี่นะครับ นี่นะครับผมเอาฟอติดไว้ เดี๋ยวผมจะปิดไฟเนาะโอเคมืดหน่อยนะครับ เปิดไฟแจ้งออกบักให้ท่า มาแล้วครับโปเก่งโดนแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห อีกา เริ่มมีไซส์ครับผม มาเห็นแล้วครับผมโปเก่งครับผม เอา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตัวที่ 3แล้วครับผม
มันยอดมาก
โอ้สุดยอดครับสุดยอด ต่อครับผม เดี๋ยวพอที่สายเบ็ดนะครับจะมีแสงน้อยๆอยู่เนาะ เอา อย่างอันล่ำเหลือ โปเก่งจัดมาเห็นแล้ว โอ้ สุดยอดครับผมสุดยอดเริ่มมีไซส์มาแล้วเริ่มมีไซส์มาแล้วครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอาละครับผมเริ่มเข้ามาแล้วครับ หาตัวแรกกันครับตอนนี้โปเก่งนำไปแล้วครับผม4ตัวแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวครับเราต้องหาตัวแรกขึ้นได้ครับผม มาแล้วโดนแล้วครับผม ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วตัวแรก โอเคครับลุยต่อครับ มาแล้วครับโปรเก่งมาแหมแล้ว
โอ้เจ้าจอร์จ
เอาแล้วครับผม
มันยอดมาก
เดี๋ยวเนอภาพเอาภาพนิ่งภาพนิ่งครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับผม โอ้โห สบายเลย เจ๊ปูหลับสบายเลย มีโซดาหลับด้วยครับผม <laughs>
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้แล้วครับผม ใหญ่ๆเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ตี 3ปลายจะตี 4ละ เงียบครับผม ช่วงประมาณตี 1ตี 2นี่เริ่มเงียบมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเรื่อยๆนะครับผมว่าตอนใกล้เช้านี่มันจะเข้าก็ ติดตามชมครับผม
โอ้ดูกล้องครับดูกล้องครับ งงครับงงครับ งงครับมาได้ยังไง น้ำกว้างเลย งงอ่ะ
แล้วครับท่าน มีไซส์มาแหมแล้วครับมีไซส์มาแหมแล
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
้ ว นี่ครับผม สวยเลยครับ เลยครับดูบรรยากาศยามเช้าครับผมมีหมอกลงหน่อยๆนะครับ สุดยอดครับสวยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ครับผม
มันยอดมาก
น้ำลงสวยครับ บ้านป่าไผ่นะครับอำเภอลี้นะครับผม หมายสวยอยู่ครับผม อากาศสดชื่น ครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับผม นี่โอเคครับ
มันขึ้นมาต้อนเพน่ะแบบโบน่ะมันต้องขึ้นมาเหนือ
มันขึ้นมาแบบโปนักตัว มันห่างกินห่างอยู่อ่ะ เมื่อไหนกินกำ
ปลาลาดปลาอย่างเมื่อกี้นี้
มากินนะครับ
ปลาลาดมันงอก
ปลาลาดอ่ะ ตัวใหญ่ไหม
รู้ว่ามันได้สองตัวได้เป็นกิโลเลย
เขาเอาอย่างจ้อมอ่ะ
มันจะพวกประเภทที่มันจะกินทุเรียน ก็มาปล่อยใส่แค่ข้าวแล้วปล่อย
อันนี้มันแต่ว่ามันจะน้ำลงนี่ลำเหลือนี่
มันจะคืนมันงอก
แต่คืนฝนมันตกเนาะ
น้ำมันมาจากคืน
โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ไปไก่เว้ยเข้าไปไก่ติ๊ก เกินเลย เข้าไปเขาเลิกเขาเดินมาดีๆ
รุดว่ะ
เข้าไปไก่ติ๊ก
รุดเนี่ย โอเคครับผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันก่อนนะครับอันนี้อยู่มาทั้งคืนละ อันนี้หมาย ฝ่ายปลาไผ่นะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปหมายฝ่ายแม่แนด เดี๋ยวไปลองพอที่ท่านนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระเหน่มันเริ่มมาลงนะครับมัน เริ่มลงเยอะจริงๆครับมันติดเบ็ดเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ดแล้วก็ไปที่ฝ่ายแม่แนดต่อนะครับผมติดตามชมครับผม